สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Cowboy Shadow เว้ยวันนี้มีสูตร ผมบอกเลยว่าวันนี้มีสูตรกับทุนห้าร้อยบาทนะวันเนี้ย มีสูตรนะครับ คือ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ผมผมไปอ่านมา ผมไปเจอเข้ามาแม่งแตกดีจัดต้องลองบ้างแล้ว ปืนนะครับ ปืนต้องมาสามตัว สามหรือสี่วะ น่าจะสามสามตัวสามตัว ถ้ามาครบสามตัวกดซื้อได้เลยนะ ลองดูครับ ต้องปั่นธรรมดาก่อน bet บาทเดียวพอ bet บาทเดียวพอ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย แล้วไหล แล้วไหล โหนึกว่าจะเข้าเลยนะ อุ้ย เมื่อกี้ปืน ปืนเปล่าวะ เอาเข้า free game เอามันมันมันมากี่ตัว อ๋อสามตัว เออผมไม่เห็นวะ เช่นแล้วเข้า bet บาทเดียว bet บาทเดียว มาโหยังไม่เข้าสูตรเลย ใจเย็นดิลูก เอาโว้มาดิคูณแปด ไหลไปคูณสิบหก เกมนี้ผมโคตรชอบนะ มันคูณแบบคูณหนักมากอะเกมเนี้ย อันนี้ bet บาทหนึ่งนะ คูณหนักมากครับ เออ ไปดิ มาดิ มาดิ เลี้ยงอยู่สวย คูณสิบหกไปแล้ว โหอันนี้ไม่เลี้ยงว่ะเสียดายจัด อยากเห็นแม่งคูณมันสูงสุดเท่าไหร่สามร้อยป่ะวะ ไม่รู้ว่ะ สามรอบสุดท้ายครับผม สวยมา มันสูงสุดกี่รอบวะ เอ้ย หมายถึงแบบคูณสูงสุดมันคูณเท่าไหร่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ครับ โห ต้องแม่งเรียงกันกี่รอบวะน่ะ ถึงจะขึ้นขึ้นคูณพันหนึ่งอะ <laughs> เออ มารอบสุดท้ายครับผมทุนบาท เอ้ย ไม่ใช่ทุนบาท bet บาท อ่ะ หมดแล้ว อันอันนี้ไม่หวังเท่าไหร่ อันนี้ไม่หวังเท่าไหร่ ผมไม่ส่งไม่สูตรแหละ แม่งซื้อเลยดีกว่า เอ้ย ไม่เดี๋ยว สุดหน่อย สุดหน่อย นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ ในสูตรน่าจะสี่ตัว แต่นี่มาห้าเลย เกินมาตัวหนึ่งไม่เป็นไร ผมใส่เลย เหลือมีหกร้อยป่ะ ชิ bet สิบแม่งเจ็ดร้อยเลย bet ห้าสามร้อย ผม all in เลย all in เลย ผมเชื่อมั่นในสูตรผมว่าแม่งแบบของจริงอยู่แล้ว ของจริงอย่างนี้ผมต้อง all in หกร้อย เออ มา ไป ยังเขาเสียวอ่ะ สิ้นเนื้อประดาตัวปะเนี่ย มาสี่ตัวครับผม สิบสอง อ๋อ ถ้ามาสามสามตัวได้ ได้สิบรอบ เออ สี่ตัวสิบสองรอบมา ที่สิ้นเนื้อประดาตัวปะเนี่ยขอเรียงเรียงถึงพันได้ปะคุณพันได้ปะขอเหอะ เออ สวย ไปอีก แม่งไม่ไปต่อว่ะ เสียวว่ะ ขอให้ได้อะ ไม่ไม่กำไรไม่เป็นไร ขอไม่ขาดทุนแล้วกัน <laughs> ขอไม่ขาดทุนแล้วกันแปดรอบสุดท้ายครับ สวย ไม่ไม่เลี้ยงต่อวะทุกคน เฮ้ยไม่เงียบงั้นน่ะ เออโอ้โห เฮ้ย สูตรอะไรวะเนี่ย สูตรอะไรวะเนี่ย เออเลี้ยงอยู่สวย เออ ขอไม่ขาดทุนได้ปะ ขอไม่ขาดทุนได้ปะสามร้อย หกร้อยสวย ไม่ขาดทุนแล้วอุ้ยยาวไปวายมาสองตัว ไม่ต่อมาพันหกว่ะสวยผมไม่ขาดทุนแล้ว ซื้อหกร้อยสูตรใช้ได้สูตรที่แม่งของจริงผมบอกเลยว่าสูตรที่ของจริงจัด สูตรที่ของจริงจัด เอาเรื่องนะทุกคนเอาเรื่องซื้อหกร้อยมาพันหกว่ะ โคตรเอาโคตรเอา อีกสักทีได้ปะ อีกสักทีได้ปะเผื่อปืนมาสามนี่ท่าอะไรสองมีปืนอันเดียวเบ็ดสิบเลยมา เผื่อปืนมาสามหนึ่งสองสามครบไปครับครบแล้วไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ ขอกลมๆเลยได้ปะ ผมไม่ได้ปะแม่งถ้า bet ยี่สิบมันเท่าไหร่วะ bet ยี่สิบมันเท่าไหร่วะ พันห้าเลยเหรอ มาดิ ผมบอกเลยว่าผมมั่นใจในสูตรผมไม่มีวันตายอยู่แล้วมา ขอดีๆนะลูกขอดีๆนะลูกซื้อพันหนึ่งอย่างน้อยแล้วสัก เอ้ยซื้อพันห้าอย่างน้อยขอสักสองพันก็ได้ปะกำไรห้าร้อยไป โอ้โห อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เออโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะ เฮ้ยผมซื้อพันห้านะเนี่ย เฮ้ยผมซื้อพันห้า คิดได้ร้อยกว่าบาท อืมปืนสามพอดีเชื่อเหลือสามร้อยผม โหลูกนี้น่าจะถอนว่ะ ลูกนี้น่าถอนว่ะเมื่อกี้ ลูกนี้ผมน่าถอนว่ะเมื่อกี้ โหลูกนี้ผมน่าถอนนะยังได้พันกว่า โอ้ย แม่งไม่น่าเลย เออเป็นวายมาสวย เออ เสียดายว่ะทุกคนผมโคตรเสียดาย แม่งเติมพันห้าได้กี่กี่บาทวะเมื่อกี้ร้อยกว่า ผมโคตรเสียดายอ่ะ มีวายสวย คูณไป ไหลไป สามสองแล้ว เฮ้ย ขอสักพันหนึ่งได้ปะ <laughs> พันหนึ่งผมพอจริงแล้วทุกคนผมผมพอแล้วไอ้แม่ง ไม่น่าเลยวะ แม่งได้จับจะสองพันอยู่แล้ว แม่งไปซื้อนี่หมดเลย นี่แหละครับ ได้แล้วไม่ยอมเลิกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้เงี้ยเนาะ เออ แม่งเอ้ย กลับมาสี่ร้อยวะ ขอพันหนึ่งแล้วกันวะ เอาอินไปอีกสักรอบไป หมดก็คือหมดอะหมดก็คือเลิกอะแค่นั้นแหละ สี่ร้อยห้าสิบแม่งไม่พออีกวะ โอ้ย นี่ไง เข้า bet สิบ แล้วเข้า bet สิบไม่ต้องซื้อ สวย นี่กำลังจะท้อแล้ว ท้อแท้กับชีวิตอยู่แหละ ยังดีแม่งเข้า free game ผมมาทุกคน แต่มันจะได้หรือเปล่าประเด็นอะแต่มันจะได้หรือเปล่า ผมยังไม่เห็นขึ้นถึงคูณร้อยเลยนะ เอาดีๆ โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เงียบเกินไป มันเงียบเกินไปแล้ว โหได้สิบสองบาท เลี้ยงอยู่ เอมาแล้วไหม เอแถวแรกมา โอ้โห ไม่มา แปดร้อยว่ะทุกคน นี่ไง ได้แล้วไม่ยอมเลิก อย่างนี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้แหละ เออ เออ อุ้ย มาดิ มาดิวะ พอทุกคน อันนี้ผมเลิกของจริงแล้ว ผมไปแล้ว ผมพอแล้ว ผมจะถอนแล้ว เลิกเลิกเลิก จำบทเรียนเมื่อกี้มาแล้ว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ทุนประมาณห้าร้อยกว่านะ ก็บวกมาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ ขึ้นมาสองพันนะก็กำไรประมาณพันกว่าบาท สูตรนี้ลองไปใช้ดูนะครับ เสียวๆหน่อยแต่ได้แน่ มันมันได้แน่ถ้าเราถ้าเราเลิกกันนะ ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วครับสวัสดีฮะ